สวัสดีครับทุกผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่มวยไทยเจ็ดสีช่อง เจ็ด เอช ดี ครับ มวยไทยเจ็ดสีสัปดาห์นี้ครับ มีการชิงกันเข้ารอบปูนเสือในรอบ แปด คนสุดท้ายด้วย ส่วนคู่เอกสัปดาห์นี้หนักที่สุดของสัปดาห์ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอนด์ เป็นการพบกันระหว่างเพชรสมานสอสมานกาเมนจะปะทะกับเดโชปอบริรักษ์ ขอเชิญทุกท่านพิสูจน์และฉีกทุกความมันกับมวยไทยเจ็ดสีได้เลยครับ
ทีนี้มาถึงคู่เอกครับเพชรสมานกับเดโชก่อนชกกันรับก่อนชก บริษัทฟาสอินเตอร์จำกัดผู้ผลิตกาแฟวันแฟน นิพนธ์วัสดุจำหน่ายวัสดุก่อสร้างครบวงจรอยู่เยื้องๆโรงพยาบาลน้ำพองจังหวัดขอนแก่น ผู้บริหารสมานกาเมนครับที่ให้การสนับสนุนมวยไทยเจ็ดสีนั้นให้การสนับสนุนอยู่นะครับ แล้วก็ ที่ ทรงดีนะครับใหญ่สูงยาว
มวยซ้ายกับ
ให้เตะเลยครับเปิดชายโครงให้เตะเลยครับเดโช แต่ว่าดูฮะการฟิตซ้อมของเดโชนี่ซ้อมมาเปรี้ยจริงๆครับ ให้เลยครับ นี่คือมวยเอกแห่งอนาคตแล้วครับอายุยังน้อยครับสิบเก้าย่างยี่สิบแล้วครับตอนนี้ เดิน ดูฮะเหลี่ยมจับของทางด้านเพชรสมานเนี่ยขึ้นบน รวบแขนไว้ก่อนครับ
โช ใช้ความหนุ่มความห้าวอัดรุ่นพี่เอาโอ้โหซ้ายแข้งนี้
โอ้
เต็มแข้งเลยครับ
อยู่ที่เสียงระฆังจริงๆครับ ต้อง ยกหัวใจเลยครับ
ตามภาพตามสายตาแล้วครับพี่น้องครับดูฮะจบแล้วครับระฆังเสียงนี่ท้ายครับนาคินคำศรี ไปแล้วครับมวยรุ่นพี่ครับ เพชรสมานสอสมานกาเมนครับเป็นฝ่ายชนะคะแนน